ภาพแรกของขั้วใต้ดวงอาทิตย์ที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นครั้งแรกที่วิดีโอและภาพถ่ายของขั้วโลกใต้ของดวงอาทิตย์ได้บันทึกและส่งกลับมายังโลกโดยยานโซลาร์ออร์บิเตอร์ของสำนักงานอวกาศยุโรป การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้สำคัญยิ่งเนื่องจากกิจกรรมที่รุนแรงของดวงอาทิตย์อาจส่งผลกระทบต่อการสื่อสารผ่านดาวเทียมและกระทบต่อระบบจ่ายไฟฟ้าบนโลกจนหยุดทำงานได้ ภาพขั้วใต้ของดวงอาทิตย์แสดงให้เห็นถึงชั้นบรรยากาศที่สว่างจ้า โดยในบางบริเวณมีอุณหภูมิถึง 1 ล้านองศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีการแทรกตัวอยู่ของเมฆก๊าซสีเข้มที่แม้จะมีอุณหภูมิที่เย็นกว่า แต่ก็ยังอยู่ในระดับ 100,000 องศาเซลเซียส ศาสตราจารย์แคโรล มันเดล ผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ของสำนักงานอวกาศยุโรป ได้กล่าวว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพถ่ายจากระยะที่ใกล้และเก็บรายละเอียดได้มากที่สุดของดวงอาทิตย์ตั้งแต่เคยมีมา และมันช่วยให้เหล่านักวิทยาศาสตร์รู้ว่าดาวฤกษ์ดวงนี้ที่ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตบนโลกทำงานได้อย่างไร หากมองจากโลกดวงอาทิตย์ก็มีความสว่างมากเสียจนดูไม่ออก มองไม่เห็นถึงคุณลักษณะใดๆของมัน แต่ด้วยการใช้คลื่นความถี่ที่แตกต่างออกไปจากฟิลเตอร์พิเศษ นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถเห็นลักษณะที่แท้จริงของดวงอาทิตย์ได้ ซึ่งสิ่งที่ปรากฏคือลูกบอลของเหลวไดนามิกที่มีสนามแม่เหล็กบิดและหมุนอยู่บนพื้นผิว และปลดปล่อยเปลวสุริยะและก๊าซขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ สนามแม่เหล็กเหล่านี้คือตัวกำหนดว่าดวงอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วและพ่นอนุภาคออกมาสู่โลกเมื่อใด นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าดวงอาทิตย์จะมีช่วงสงบ ซึ่งเป็นช่วงที่สนามแม่เหล็กจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ในขณะที่ขั้วเหนือกับขั้วใต้ของดวงอาทิตย์มีสนามแม่เหล็กที่ตายตัว ซึ่งเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ไม่สามารถสร้างการระเบิดอย่างรุนแรงได้ แต่สนามแม่เหล็กเหล่านี้จะมีความซับซ้อนและวุ่นวายเมื่อเกิดการปรับเปลี่ยนทิศทางจากการสลับขั้วระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้ทุกๆ 11 ปีโดยประมาณ ในช่วงที่สนามแม่เหล็กเกิดการปั่นป่วน ดวงอาทิตย์จะพยายามลดความซับซ้อนลง และจะแผ่พลังงานรุนแรงออกมา โดยอนุภาคจากดวงอาทิตย์จะพุ่งเข้าหาโลก พายุสุริยะเหล่านี้อาจสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียมสื่อสารและโครงสร้างไฟฟ้า แม้ว่ามันจะสร้างแสงเหนือที่งดงามบนท้องฟ้าได้เช่นกัน